ดอกแคจังเลย อยากลวกกินกับแจ่วกับจุ มาหาบ่าวเคนเลยเด้อนี่
เต็มต้นเลย ต้นน้อยๆ นี่ดกคัก
น้อยๆ ดกขนาด
พี่น้องกินบ่ทัน นี่บ่ ซื้อเพิ่นก็หลายบาทนี่ 20 บาทนับหน่วยได้เด้อนี่ อันนี้บ่อยู่เด้อ 20 บาทนี่ค่ะ
มาเด้อ ข้าวแลง
แกงกะทิ เนื้อใส่มะเขือ เก็บในสวนเฮา ว่าไงจิจิ หิวแล้วบ่
ตำบักหุ่งกุ้งสด แกงหอย สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเย็น อยากบ่ อยากมาเอาเด้อ อยากดอกแคจังเลย อยากลวกกินกับแจ่วกับจุ มาหาบ่าวเคนเลยเด้อนี่
เต็มต้นเลย ต้นน้อยๆ นี่ดกคัก
น้อยๆ ดกขนาด
พี่น้องกินบ่ทัน จักสิมีเมนูหยังบัดมีแหละ
บ่ทัน
เบิ่งใต้โคนนี่นะ ออกหมากแล้ว
บ่าวเคนเอามาปลูกไว้เป็นพี่เลี้ยงของต้นผักหวานเฉยๆ
ผักหวานป่า
ผักหวานป่าที่ใช้เม็ดปลูก กล้าเม็ดปลูก นี่
จ้ะ หวานป่า กำลังแตก
เป็นพี่เลี้ยง
ผักหวานป่า
ได้ 10 ต้นพอดีครับ
มาแล้วเราต้องตัดออกบ่ บ่าวเคนนี่
ใช่ แต่เราต้องเลี้ยงไปเรื่อยๆ แล้วค่อยแต่งไปเรื่อยๆ แต่งไปเรื่อยๆ ไม่ได้ให้สูง ให้เพิ่นอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็ตัดให้เตี้ย
เนาะ บักเขียบออกดอกแล้วบ่าวเคน ปล่อยเพิ่นบ่นี่ หรือว่าเราต้องเอาออก
ปล่อยเลย
บักเขียบแม่ทองอยู่เอามาให้ ไอ้พันธุ์หยังก็
ไอ้เพชรปากช่อง
เออ
เพชรปากช่อง
พาพี่น้องมาปลูกผักนำจ้ะ ปลูกถั่วที่เฮารื้อออกเลย ถั่วแตง
หมดแล้วบ่ในถุง
หมดแล้ว แล้วติ๊กจ่งไว้หน่อยนึงจ้ะ มันออกดอกใหม่ อันนี้เอาไว้ ยังได้กินเรื่อยๆ อยู่ บ่าวเคนไปเก็บได้มื้อละสี่ห้าฝักอยู่จ้ะ นี่ ปลูกใหม่ อันที่เฮาเว้นไว้ให้เพิ่นแก่ไว้ เอาพันธุ์เอาแนว เดี๋ยวที่เหลือสาวติ๊กสิแกะใส่ถุงไว้
เม็ดสีขาวสาวติ๊ก
อุ้ยหวานแซ่บพันธุ์นี่ เม็ดสีขาวๆ นี่ จักพันธุ์หยังดอกนี่โซง
มันแซ่บเนาะ
แม่น
หวานหวาน โอ้
ปลูกรอบนี้ต้องเอาฟางมากบนำ
มันติดแรงแล้วนะ
แม่น
มันจะได้ชุ่มตลอด
ก่อนหน้าหันน้ำหมอกลงยังเออ แต่บัดนี้หันอยู่ เอาหว่านก่อนก็ได้ แล้วค่อยแกะไปเรื่อยๆ ถี่ๆ หน่อยเด้อ นั่นแหละ
ถี่โดด
นี่ แกะไป แล้วค่อยกบแล้วเอาฟางมาปิดเลยเนาะ
ใช่จ้ะ
นี่เมื่อกี้นี่ก็กินเก็บมาได้สามสี่ฝักเลย เพิ่นสิเอาไปกับข้าว
เก็บมะเขือ
เก็บมะเขือ
เก็บถั่วเก็บแตงของที่ปลูก
ปลูกฝังกิน พอบ่ได้ซื้อนี่นะ
บีบใส่รถ
เออ ใส่รถ แต่ว่ามีเม็ดอยู่บ่ มี เบิ่งหน่อยได้ มันอยู่ในช่วงพอดีพอดีเนี่ย อย่าถี่อย่าห่างเกินไป
เก็บนิ้วนึง นิ้วนึง
เก็บถั่วแล้วเลย โอ้ ปลูกถั่วแล้วเลย ค่อยไปทำข้างแตง ปลูกทางพุ้นเนาะ แตงรอบนี้เนาะ
แตงย้ายไปทาง
แตงกับไอ้มะเขือพวง
ใกล้ๆ ก็
โอ้ บวบ โอ้ย
บวบ
พอพิษ น้องให้ขอพันธุ์ขอแนวอยู่นี่ ยังบ่หันได้ล่ะ ยังบ่อึดได้ล่ะ
บ่อึด ยังหลายอยู่ นี่ เดี๋ยวให้เบิ่ง หน่วยมันแห้งก็ได้
หน่วยหนึ่งนี่ปลูกได้บักหลายหนึ่งเนาะ
โอ้โห
เฮาปลูกรอบก่อนให้หน่วยหนึ่งบ่เบิดเนาะ
หน่วยหนึ่งบ่เบิด หลายโพด
หลายโพด เดี๋ยวค่อยมากบ อ่ะ ไป บัดนี้ไปเก็บมะเขือ เพื่อไปทำกับข้าว <laughs> นั่งเลยเกงก็เลอะเลย
นาปีหน้า
ก็จะไปแกงกะทิ
อ๋อ หน่วยใหญ่นะ
อ่ะ ถัดไปก็มี อันนี้ค่ะปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วปลูก ชุดที่แล้วปลูก
แรกเลยแล้ว
พี่น้องบอกว่าให้ตัดใบออก แต่จริงยังไม่ได้ตัดอยู่นี่ ตัดรอบนึงเลย
ตัดรอบนึงแล้ว
มันออกใหม่นั่นน่ะ บอกเคน นี่หน่วยนึง นั่นน่ะ นั่นน่ะ เออ แล้วก็ฟากพุ่นอีกปู อันนี้มะเขือขาว
มะเขือขาว
มะเขือ โอ้ย บ่เคนเอ็นหล่นหน่วยนึงพอดี กินขลอขลอไป
ขอมะเขือเปื่อยๆ เนาะนะ
ก่อนหน้าแกงหอยไปแล้วหนึ่งเมนู เก็บเลย เอาไปแช่ตู้ไว้ เดี๋ยวสติ๊กสี ค่อยต่อก๊อกน้ำมานี่ดิ มันมีท่อเดินมาถึงที่เลย เอาแค่เสียบท่อใส่ สายยางใส่กับท่อแล้วก็มารดได้เลย
มะนาวก็ปีหน้าไปเลยเนาะ
ปีหน้าพุ่นเลยจ้ะ ไม่ได้นอนกะเว้นเด้อ ไปเอามะเขือไอ้นั่นนำ
มะเขือตอแหล
มะเขือตอแหลค่ะ เก็บแช่ตู้เลย
ต้องเก็บแล้วนี่ ทำมาแล้ว มันจะแก่เลย เอาไว้แล้วแก่
แม่น เฮาต้องเก็บแช่ตู้ เฮาบ่กินจ้ะ
กินแช่ตู้เลย
อันนี้อีกหน่วยหนึงอันนี้ มันบอก ซื้อเพิ่นก็หลายบาทนี่ 20 บาทนับหน่วยได้เด้อนี่ อันนี้บ่อยู่เด้อ 20 บาทนี่ค่ะ ซุปก็ได้ เพิ่นละบอก ไปเก็บมะเขือน้อยหรือมะเขือพวง โอ้ บ่แม่นมะเขือพวง มะเขือพวงคือบักแข้งเนาะ มะเขือตอแหลนี่แหละชื่อมันค่ะ ขาวๆ ไปไส อ๋อ เอาหมากบวบพวงให้พี่น้องเบิ่ง พันธุ์เพิ่น นี่
หน่อยนึงฮะ ปลูกจนว่าเลย
นั่นดิ
มันจะเป็นประมาณนี้
นั่นแหละ ออกเป็นพวงเป็นพวง
ที่เก็บไว้อีกหน่อย ที่เก็บ
ไป เอาไป เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยปลูกมื้อใหม่ มื้อนี้มาหากับข้าวก่อน ออนซอนบักพริก ออนซอนดอก ดอกพริก จับขาวเต็มหนึ่ง
เอาละ ขี้นกนี่คือ
ปัว
นกกิน
ป๊าด พริกก็ได้ เผ็ดได้ใจแท้ๆ เด้อนี่เด้อ ดกมาก
เริ่มเสียนั่นบ่ทันและยังน้อยอยู่ กินคู่มื้อ
อันนี้หันแมงกินเบิดเลย สาวติ๊กสิมาตัดให้เป็ดแล้วแหละ แล้วเอาไว้ให้มันแตกใหม่บ่เคนเลย
<laughs>
กินอันนั้นมันเอา กินหยังเกาะ แหนง กินขะแหนงมันเอา ไป มื้อนั้นสาวติ๊กก็เพิ่งเก็บ
งามงาม
มื้อนั้นสาวติ๊กก็เพิ่งเก็บไปได้มะเขือนี่
มันอันนั้นละบ่
บางแล้วบ่ ดิ
จักหน่อยบ่ มันยังน้อยเลย
เนาะ
เก็บหรือว่าน้อยแก่ก็
น้อยแก่เก็บโลด เก็บวันเว้นวันเนาะ เอาไปกินกับป่นกับแจ่วกับตำบักหุ่งก็ว่าไป ผู้ต้นผู้บ่าวเคน เออ สลัดเฮาใกล้จะได้ขยายแล้วเด้อนี่ สลัดแม่รัตดา นี่ สีม่วงม่วงหั่นนะ <laughs> บ่าวเคน ผักชีแตกขึ้นใหม่อีกแล้วนี่เด้ ยามแลงยังบ่ได้หดเลยจ้ะ มันสิเบิ่งแห้งๆ เพราะว่าแดดเบิดมื้อเนาะ พาพี่น้องชมสวนเลย นี่ นี่มะเขือนี่บ่าวเคน พี่ ต้นพี่ ชะอมพี่น้องบอกให้ตัดใบออกพี่น้องจ๋า
แตกเลย งามขนาด
เบิ่งยอดนี่ โอ้ย แม่นความเนาะ พี่น้องแนะนำคักขนาดเลยแบบนี้เพิ่นนะ ผมเพิ่นแตกยอดพี่น้องจ๋า แตกตามลำเลย แตกคักแตกแน่แบบนี้ มีแต่ยอด
มันก็รอดแล้วบ่ตาย
เล็บคุด นี่ ได้มะเขือเลย ไปบัดนี้ไปทำเมนู หาวัตถุดิบที่เราปลูกได้เลย มึงดูนี่ ผู้ ใช่ใบมะกรูดเนี่ยบ่าวเคน
ใช่
นี่ดิ มาเอาแม่ มะเขือเทศแม่ระดามาให้แต่เมืองนอก ผู้เพาะใส่อันนั้นเลยดิ จังหน่อยก็ได้ลงดินเลย อันนี้กระเทียมเด้อนี่เด้อ
เทียมกับข้าว
<laughs> กระเทียมกับใบแมงลัก มื้อหาสาวติ๊กไปรูดเอาจากต้นที่เราปลูกไว้กินหั่นแหละ มันมีตัวแก่แล้วนี่ดิ ผักอีตู่ ใบแมงลักผักอีตู่ ขึ้นแล้วนี่ดิ เดี๋ยวเราค่อยถอนเบี้ยมันไปปลูกทางอื่น อันนี้กระเทียม ใส่ขี้งัวด้วยจ้ะนี่ ได้เว้ย วัตถุดิบแล้วเราก็ไปทำเมนูจ้ะบัดนี้ แกงกะทิเนื้อ รอให้เนื้อเริ่มเปื่อยก่อน สาวติ๊กก็เฮ็ดน้ำสวนขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามืดแล้วจ้ะ บ่าวเคนเด้อเป็นคนเฮ็ดกับข้าว แกงกะทิมะเขือ แช่น้ำเกลือ มะเขือลงไปแล้ว แต่แซ่บนะ เขือเปื่อยๆ แม่นบ่
เปื่อยๆ สักหน่อย
ราดข้าวฮ้อนๆ เนาะ แกงฮ้อนๆ เป่าบัดนี้ ฮ้อนเด้ สำกินบ่ได้
เมนูเย็นนี้ของเรา
เนื้ออยู่ไส <laughs> เออ มันมีแต่มะเขือ อ๋อ บ่แม่นเนาะ อมนานๆ เด้อ เนื้อนี่คือสิเปื่อยคัก พร้อมเสิร์ฟจ้า แกงเป็นตาแซ่บ น้องอิ๋วตำส้มตำ ตำปูเนาะ เออ ตำกุ้งเนาะ ตำกุ้งสดอีกหนึ่งเมนู แล้วก็แกงหอยเฮาแต่ยามเที่ยงพุ้นละจ้ะนี่เด้ โอ้
ร่างกายขาดปลาแดกไม่ได้
เออ จัดไป
ชิมก่อนเด้อแม่ไผ่ แกงแซ่บๆ ใช่ไหม อร่อย อร่อย
ยังไม่ได้กินเลย
อ่ะ บ่าวเคนลงไปนะ
แม่บ่กินบ่
แม่สิกินแต่ตำบักหุ่ง แม่บ่กิน แม่บ่กินข้าว แม่ลดน้ำหนักหั้นนะ
จะได้สักกี่วัน
เออ หั้นดิ ชิมยังอะนะลูก บอกลูก รสชาติเป็นยังไง
อะไร
ยังไม่ได้ชิม บอกแกงกะทิ แกงกะทิ แกงหอยหาแซ่บแล้ว
พอดีมะเขือเปื่อย
เดี๋ยวใส่ตัวใหญ่ๆ สิดูดออกบ่ล่ะ
เป็นน่ะ
จะกินกันจุกไหม
แซ่บอยู่นะ
มันไข่ ให้ใช้เปลือกหอยแบบ
แซ่บบ่อันดา แกงกะทิ แกงหอยหาแซ่บ อ้วนแน่
บ่ปานใด
สมโตมันนั่นละ เปลือกอยากหนาเนาะ
มันเป็นสมโตอยู่ เต็มปากเต็มคำ ว่าอย่างมื้อนี้อยากลองกินอันนี้
แครอท
แครอทน้อย
เออ แครอทอย่าง
เบบี้แครอท
เบบี้แครอท
ชิม กินกับ
พ่อชิมดู
พันธุ์มันส่ำหั้น หรือว่าเขาเจ้าเก็บก่อน บ่ให้มันใหญ่
บ่แม่น พันธุ์มันส่ำนี้แหละ
มันกรอบเลยเนาะ ลองดูเบบี้ เบบี้แครอท แครอทน้อย
หวานๆ แล้วจะมีกลิ่นหอม
ๆ มันใหญ่ดี
กรอบ
ตัวหอย
มีกลิ่นคือแบบม่วงเสนนี่แหละ
เอา คือไปฮอดพุ้นบัดนี้แครอท
กลิ่นมันบ่
แต่ก็แซ่บ
เออ มาเด้อ ข้าวแลง
แกงกะทิ เนื้อใส่มะเขือ เก็บในสวนเฮา ว่าไงจีจี้ หิวแล้วบ่
ตำบักหุ่งกุ้งสด แกงหอยเนาะ
โอ้ย อยากตำบักหุ่งแล้วบ่เคน
เนาะ มากินนำกันสาวติ๊ก เอาเนาะ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ตัวใหญ่ๆ